ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ PJIBGamer นะฮะ แล้ววันนี้เราก็มาเจอกันในเกม Incredibox กลับมาอีกแล้วครับผม เอาล่ะเมื่อประมาณ สี่ห้า วันที่แล้วเนี่ย PJIB ได้มาลง mod mod หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น mod ที่น่ารักมากนะ ชื่อ mod ก็คือว่า Incredibox Grow a Vineria นะครับ <laughs> เป็นการเล่นคำนะ จริงๆมันคือ mod ของเอ่อ Sprunki นะครับที่เป็น Garden ของเอ่อ Vineria นะก็คือสวนของ Vineria นะนั่นเองนะ และ mod นั้นเนี่ยก็จะเป็น mod ที่น่ารักนะครับ เพราะว่าเป็นสวนของ Vineria ที่มาปลูกต้นไม้นะ ก็จะมีต้นไม้หลายๆแบบนะครับ ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลย ใครยังไม่ได้ดูฝากไปดูด้วยนะครับ แต่ครั้งนี้ครับเฟสสองในที่สุดออกมาแล้วครับ ภาคหลอนของ Grow a Vineria นะครับ ภาคนี้มีชื่อว่า Incredibox Vineria Greenhouse ครับ หลังจากที่ Vineria ได้ปลูกต้นไม้ด้านนอก ตอนนี้เธอมาปลูกข้างในโรงเพาะชำของเธอนะ และมันจะหลอนแค่ไหน Greenhouse ของเธอจะพาเราไปเจอกับอะไร ไปชมกันเลยครับ เอาละ หลังจากที่ปลูกต้นไม้ด้านนอก ตอนนี้สวนของ Vineria ก็ดูผุพังและก็รกรุงรัง หลังจากที่เธอไม่ได้ดูแลอีกเลย โอเค ฉันจะยังไม่เปิดในนี้ เดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil ไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงสวนของ Vineria ป่ะ โอเลน ซึ่งกลายเป็นดอกสีส้มแล้ว โอ้ โอเค เพลงเปลี่ยนไปครับ ดูมันขึ้นนะ เลดี้ ต้นกระบองเพชรที่เหี่ยวเฉา มาแล้วจ้ะ เสียงกลอง ครักเกอร์ โอ้โห ดอกอะไรก่อน อันเนี้ย เป็นเสียงไฮแฮทนะครับ ที่มีเถาวัลย์เกาะอยู่นะ แล้วก็ อันนี้ครับ ที่เราเข้าใจเข้าใจผิดนะ อันนี้มันเป็นอะไรสักอย่าง อ๋อ สปริงเกอร์ เออ อ่ะ สปริงเกอร์ครับ ที่ฉีดน้ำ อืม เสียงกลองมันมาก แล้วก็ เจ้าของสวนครับ ดูหัวเธอจะรกรุงรังนะ เป็นไงจ๊ะ โอ้โห เฮอเลอร์มาเชียว อีหนู โอ้โห Vineria ดูโสมโสมน้อง เออ น้องเปลี่ยนไปฮะ โอเค เจ้าของสวน อยู่นิ่งๆอีหนู อือหือ แรงบันดาลใจสุดๆ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม กับสวน <laughs> สวน เอ่อ โรงเรือนของ Vineria นะ เออ ต่อไปมาดูในส่วนของเอฟเฟกต์กันบ้างนะครับ มา โอ้ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เกรละ เป็นอะไรเนี่ย blossom เหรอ เฮ้ย เธอเปลี่ยนไป ใครวะ เออ โตขึ้นนะครับ ดอกไม้โตขึ้น อืม อันนี้อะไรดอกสีดำๆ ปึ๊บ โอ้ เหมือนจะเป็นเสียงของเกรย์หรือเปล่าวะ เพราะมันเป็นเสียงเบสนะ อืม ได้นี่แถมตัวแถมใช่ไหมเนี่ย งอกมาอีกหนึ่งตัว เออ แล้วก็บรัดฮะ อืม บรัดเขาได้เปลี่ยนชีวิตของเขากลายเป็นถังน้ำไปแล้ว โอ้ เฮ้ย อืม เป็นกอง percussion ครับ เสียงดีว่ะ อ่า แล้วดอกถัดไปดอกอะไรก่อน ปึ๊บ อือหือ อีหยะ เฮ้ย เพลงอย่างมันน่ะ ว้า โอแวคฮะ โอ้โห เฮ้ย โอแวคมี มีร่างกายว่ะ เฮ้ย โอแวคเป็นไงวะน้อง ดูสิ แฮ่ โอเค โอแวคนี่น่าจะเป็นคนทำสวนนะ ดูชุดมันเปื้อนๆ และนี่ก็คือสกายฮะ โอ้โห เพลงออกแนวหลอนๆ ว้าว ใครชอบบ้างน้องๆ อันนี้ขนาดยังไม่ได้ mix นะฮะ เอฟเฟกต์ก็เจ๋งแล้วอะ เออ เหมือน mix แล้วนะ โอเค ประมาณนี้ครับผม ถัดไปครับ เมโลดี้ อ่า มิสเตอร์ซัน ปุ๊บ โอ้โห เฮ้ย เพลงดีว่ะ ฟังเมโลดี้ดิ น้องๆ เอ่อ อันนี้ใครวะ ปกติจะเป็นเดอะเพิล โอ้ กลายเป็นต้นอะไรไปแล้วไม่รู้ฮะ โอ้ เพลงดีจริงๆ มิสเตอร์ทรี จะกลายร่างเป็นอะไร เฮ้ย โอ้โห เป็นต้นไม้หลอนนะ โคตรรก อืม เถาวัลย์ครับ เกาะเกี่ยว โอเค ไซมอน อืม ไซมอน แล้วก็คุณเทนเนอร์ อ่ะ ทีละสองเลย เฮ้ย อืม เสียงแปดบิต คุณเทนเนอร์ อ๋อ เป็นเสียงของเปียโนฮะ และนี่ก็คือรวมๆทั้งหมดแล้วนะครับ โอ้โห ของ เอ่อ เมโลดี้นะ สุดยอดมาก ว้าว โอ้ เราว้าวเลยฮะ mod นี้ดีว่ะ โอเค และ เอ่อ สุดท้ายแล้วนะ Voice นะครับ ไปดู มิสเตอร์ Fun Computer ก่อนตัวแรก ฟึบ อืม ไม่ใช่เสียงร้องฮะ เป็นเสียงคล้ายๆเมโลดี้ อ่า ดอกแทนเวนด้าฮะ เฮ้ย นี่เสียงเวนด้านี่นะ มิงกี้ โอ้โห มิงกี้กลายเป็นเถาวัลย์ไปแล้วว่ะ โคตรเท่ โอ้โห ดอกไม้ที่สวยงามครับ ร่วงหล่น ยอดว่ะ แล้วเจวินน่ะ โอ้โห ดอกอะไรก่อน อืม สุดยอด สุดยอด โอเคครับ เอ่อ น่าจะครบแล้วนะ ตัวนี้น่าจะหมดนะ ไม่มีตัวละครพิเศษแล้วมั้ง แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองมิสเตอร์แบล็กดูครับ ไม่น่าจะพาไปมั้ง โอ้โห ไม่น่าพาไปนะ mod พวกนี้ไม่น่าจะพา อือหือ เฮ้ย เป็นเสียงเบสฮะ คล้ายๆเสียงมอไซค์ เออ เสียงเบิ้ลมอไซค์ เฮ้ย เพลงแม่งโคตรดีเลยเนาะ โอ้โห พี่จิ๊บว้าวเลยฮะ นี่สีสูงจะเป็น Greenhouse ของ เวนด้าเป็น part สองนะครับ อื้อหือ ถึงจะไม่ได้หลอนมากแต่ว่า รกลุงลังน่าดู <laughs> สุดยอด สุดยอด และก็ครบทุกตัวแล้วนะครับ mod นี้ต้องบอกว่าไอเดียดีนะครับ แล้วก็ได้ inspire นะครับ หรือแรงบันดาลใจมาจาก mod ที่แล้วนะ เออ นะครับ ก็ทำได้ดีมาก เดี๋ยวพี่จิ๊บขออนุญาตนะครับ ทำการ mix นะ mod นี้นะครับ จะออกมาเป็นยังไงครับ Vineria Greenhouse จะมันแค่ไหน ไปชมกันฮะ โอเคน้องๆพี่จิ๊บกับ mix ประมาณนี้นะครับผม อื้อหือ mod นี้ ต้องบอกว่าโคตรมัน อื้อหือ เพลงน้องเขาเรียบเรียงได้ดีมากฮะ โอ้โห แล้วแอนิเมชันโคตรสวย โอ้โห โยกโคตรมันเนี่ยครับ ก็ <laughs> ต้องบอกว่าเพลงนี้ออกแนวแปดบิตนะครับ เอ่อ แล้วก็คล้ายๆกับเพลงเกมอะไรสักอย่างไงนะ เออ ถ้าเราอยากจะได้ feel แปลกๆก็ ใส่ได้นะครับ mix ได้นะ เออ อยากได้กลองแบบแปลกๆนะ ได้นะ เออ แบบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย อ่า ก็เป็นอีก feel หนึ่ง เออ หรือ จะเอาไอ้นี่ออกก็ได้ครับ อ่า มิสเตอร์ซันก็ได้ นี่ครับ ก็เป็นอีก feel หนึ่ง เออ Incredibox ให้สิทธิ์ท่านในการ mix ได้ทุกอย่างครับผม เอาละเดี๋ยวพี่จิ๊บให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ เมื่อกี้บอกจะ spoil ใช่ไหมอ่ะนี่ครับ อันนี้คือบ้านของ Vineria นะครับ ที่บ้านของเธอ <laughs> เป็นแบบนี้นะ แล้วก็นี่ครับ แต่ละคน <laughs> ดูหน้าตา อันนี้มันเดอะล็อกหรือเปล่าวะ เออ อันนี้ก็โปโลธรรมดานะครับอ๋อฉันต้องการลูก ฉันต้องการเด็กนะครับ กดลงไปครับ เมล็ดพันธุ์เดี๋ยวได้ขึ้นมาเอง และนี่ก็เกิดมาเป็นสปริงเกอร์นะ กับไอตัวนี้นะครับ สองตัว นี่ครับ แรงบันดาลใจของเขานะครับ very inspired by this mod นะครับ mod นี้ที่พี่จิ๊บทำขึ้นมาก่อนหน้านี้นะ มาบอกว่าเป็นเอ่อ Grow a Garden นะครับ เป็น Vineria Garden นั่นเองนะ ของเอ่อ Assign Boring Sencha นะครับนี่เขาก็ให้เครดิตไว้ตรงนี้นะครับ เออ ไม่ได้เป็นภาคสองพี่จิ๊บก็ว่าไปอย่างนั้นนะ เออ แล้วก็อันนี้คือเพื่อนของเขามั้งนะ โอ ซี นะครับที่ช่วยออกแบบนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี info ตรงนี้ มีข้อมูลด้วย โอ้โห น้องๆ ดูสิ นี่ครับ เธอคือแม่ของต้นไม้นะครับ Blossom นะ เป็น partner กับ โอ แวค นะครับ นี่ ก็บอกรายละเอียดต่างๆนะครับ นี่ครับ Blossom Greenland ไอ้ตัวนี้นะ ที่เขาเพาะพันธุ์ขึ้นมานะครับ ถูกชุบเลี้ยงโดย Vineria กับ โอ แวค นะ <laughs> นี่นะครับ โอ แวค วิลเลียม โอ แวค นะครับ ผู้ชุบเลี้ยงนะครับ เป็นคุณพ่อนะฮะ <laughs> แล้วนี่ก็มิสเตอร์ซัน เป็นคนให้ให้แสง เออ ให้พืชเติบโต นะครับ นี่ก็มิสเตอร์ทรี <laughs> หน้าแม่งเลยไปแล้วนะครับ โอ้ นี่ก็มิสเตอร์ฟันนะครับ แล้วก็ คุณแบล็กของเรานั่นเองนะ เออ นี่นะครับ don't have power to commit phase สองนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะ ว่าในอนาคตจะมีเฟสสองหรือเปล่านะครับ แต่ว่ายังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ลุ้นๆลุ้นๆนะครับ แต่เราก็ถือว่าอันนี้ก็ horror พอสมควรแล้วนะครับ เพลงมันด้วย เอาละโอเค คลิปนี้ ถ้าใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PJIB Gamer ไปด้วยนะครับ คลิปดีๆ เอ่อ mod ดีๆของ Sprunki นะครับ mod นี้ก็หนึ่งในนั้นนะครับ Vineria's Greenhouse ครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ mod ดี mod ดี ของดี ต้องบอกต่อ